สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับ เอ เอส Buddy สาขาโลตัสเมืองพล รอบนี้นะคะ เรามีโทรศัพท์ Android รุ่น Realme C ห้าสิบเอ็ด นะคะ มาแนะนำ น้องมาพร้อมกับสเปค แรม สี่ ความจำอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกะไบต์ มาพร้อมกับดีไซน์หรูหรา กล้องหลังคมชัดของน้องนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ดีไซน์กล้องหลัง สาม เลน รองรับชาร์จไวถึง สามสิบสาม วัตต์ แบตเตอรี่อึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว สำหรับในกล่องน้องนะคะ จะมีตัวเครื่อง มีเคสนะคะแถมให้ และหัวอะแดปเตอร์ และสาย ยู เอส บี ราคาเครื่องนะคะจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดแถมฟรี ฟิล์มกระจกนิรภัยกันจอแตก สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ เอ เอส Buddy สาขาโลตัสเมืองพลได้เลยค่ะ